โดน นี่ <laughs> อุ้ยแหลงวะปลาอะไรวะ เอ้ยหวาแล้วตะเพียน โดนอุ้ยอะไรวะ อะไร โอ้โห โดน อะไรปลาหมอ ตอกตอก โดน วิ่งนี่ไง นี่ไง เอ๊ะ ไหลเลยวะปลาอะไรแล้วน่ะโอ้โหกินเบาใช่หรอ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมรวมถึงนานานักตกปลาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ 4:30 ไปแล้วนะครับผมตะปองก็ มานั่งที่หมายเดิม ใกล้ๆท่อตรงนี้นะครับ แต่ว่าสภาพ น้ำวันนี้แรงยิ่งกว่าทุกวันอีกนะครับผม เมื่อกี้ทางเข้าก็เกือบมาไม่ได้นะครับน้ำท่วมทาง โอเคครับผมวันนี้ตะปองก็จะตกระยะเดิมนะครับ จะมีผลงานหรือไม่เดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมแล้วกันแล้วก็ จะสู้กับน้ำยังไงก่อนวันนี้ ไปครับผมจะขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ลุยครับ โอเคครับผมตอนนี้ตะปองก็ เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ อ่อยเหยื่อไว้แล้วนะครับผม ก็ ขนาด โยนเอียงไปชิด ซ้ายมือนะครับ ทุ่นยังโยกแบบอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ข้างบนนี้ก็มีน้องเข้ามาตกปลากายนะครับผม มีโยมดนะครับที่เคยนั่งตกด้วยกันคลิปก่อนนนั่งอยู่หลังรางควายว่าจะ มาหรือไม่มาก็ยังไม่รู้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไงเรามา ลุยในสวนของเรากันเลยนะครับ ต้องสู้กันนะครับผมวันนี้ ก็อากาศดีครับวันนี้ร้อนมากเลยละ <laughs> อ่ะไปลุย โอ้โห ถอยทิ้งไว้มีมากินวะ มาไปครับเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานกันครับผมว่าจะได้จะโดนปลาอะไรกันบ้างนะครับคลิปนี้ ลุยครับข้างหน้ามันก็มีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ เมื่อกี้ตรง ผักตรงโน้นนะครับขึ้น รู้ปลาอะไรนะครับโอเค มาตกกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ 4:50 กว่านาทีแล้วนะครับมาเดี๋ยวลุยกันเลยครับ ก็เมื่อวานก็มานะครับแต่ไปนั่งหลังรางควายนะครับผมตรงนี้เขามีคนมาตก หน้าดินนะครับเลยไม่ได้ลงนะครับตรงนี้เมื่อวาน หลังรางควายเมื่อวานก็ เข้าแต่ปลาหมอไทยนะครับ ก็ได้ปลาไปไม่กี่ตัวครับผม เอาหน้าดินมาตกด้วยเมื่อวานนี่ตะปอง หน้าดินก็กิน ปลาเล็กนะครับ ปลาสร้อยตัวน้อย อ่ะลุยครับผมไม้แรก ส่งไปไกลๆนู่นเลย ไกลๆกอพักเลยนะครับ ก็ได้โปรยเหยื่อไว้บริเวณนั่นแหละ ท่านผู้ชมมีตอกครับ โอ้ย จวดไปเลยนะครับไม่ทัน จวดไปเลย อันนี้ก็ลูกปลานะครับนู่นปลาขึ้นนะครับ ปลามาเล่นน้ำไหมเลยนะครับผมตอนนี้นี่ แล้วก็น้ำเยอะกว่าทุกวันเลยนะครับ ข้ามมาเกือบไม่ได้ครับ ต้นทางนู่นนะ โดน นี่ <laughs> โอ้โห มาเล่นน้ำอยู่แถวนี้นี่เองเก็บไปก่อน เอ้ย เอามาตกปลากาย <laughs> ลุยต่อครับ เพิ่งนั่งครับผม อุ้ยแหลงวะปลาอะไรวะเอ้ยหวานแล้วตะเพียน โอเค ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับผม นี่ แจ๋ว สูตรเดียวเราไม่ต้องกลัวนะครับปลากินไวมากให้น้ำมักน้ำน้อยด้วยนั่น คุยซะน้อยนะครับ ไปอีกแล้ว โอ้ย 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 ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โอ้ย ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ โอ้โห ไม่โดนครับผม แดดยังร้อนอยู่นะครับผมช่วงนี้ วันนี้มีโอกาสได้มาไวครับ มีโอกาสมาไว เพราะว่าตอนเย็นนี่มันมืดไวครับ โดน เฮ้ย อะไรวะ อะไร โอ้โห ปลาสร้อย ยกมาเลย นี่ โอ้โห งัดมาเลยครับผม งัดลอยเลย กินทุกปลานะครับ โอเค ลุยต่อครับผม มีอาการแล้วครับผม ตอก อุ้ย หลุด อื้อหือ หลุด เอาแล้ว โดน อะไร ปลาหมอ เออ <laughs> ว้า หนึ่งแต้มรัวๆ โอ้ หมอช้างเหยียบ ไปครับผม ลุยต่อครับ ปลายังไม่ซ้ำชนิดกันเลยนะครับ ลากเลยเหรอ นี่ตะเพียนเล็กครับ ปลาขาว ปลาขาว ใส่ปาก ต่อครับ โอ้โห จวดเลยว่ะ ก็วันนี้นั่งไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย เอาแล้ว ออกแล้ว โอ้โห ทุ่นยังไม่ตั้งเลย โอ้โห อะไรวะ <laughs> กินทอนนะครับ เอ๊ะ เนี่ย กินทอนสอง อะไรวะนะ จุกจิกจุกจิก โอ้โห โน่นปลากายขึ้นอยู่โน่น โน่น เห็นไหม ปลากายขึ้นอยู่โน่นนะ เออ ขึ้นไกล ปลากายขึ้นปลายน้ำโน่นเลยนะครับผม โดน ผาจวด นี่ไง มาอีกแต้มครับ ปลานี้นะครับ กินโคตรเร็วเลยนะ ปลาสร้อยปลาอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเรียกปลาสร้อยนะครับ ปลาขาว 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 โอเคครับผม มา เดี๋ยวเรามาซูมทุ่นดูกันนะครับ มาดูอาการทุ่นกัน ว่ามันจวดขนาดไหนนะครับ ไป ลุย 5 โมง 15 นาทีนะครับผม มาลุยต่อครับ ดูอาการทุ่นกันนะครับผม จะทันหรือไม่ จวดขนาดไหน หาไม่เจอ เฮ้ย หาย ไปโดนเลย <laughs> โอ้ย ลูกปลา โอ้ย ยังไม่ทันหาตำแหน่งเลยนะครับ จวดเลย อ่ะ โอเคครับผม พอได้ พอได้ โยก โยก โอ้โห โอ้โหนะ ความไวนะครับ เอาไม่ทันจริงครับผม คือเราต้องสู้กับปลาเล็กจริงๆ นะครับ หมายที่นี่ นั่นไง เอาแล้วนะ นั่น หลุดเลย เกล็ดกระเด็นนู่น โดน นี่ไง โอ้ ปลาขาวเหมือนเดิมนะครับ ต่อครับผม เอาแล้ววะ โอ้โห ไปแล้ว อุ้ย หลุด อื้อหือ ตอก ตอก โดน วิ่ง นี่ไง นี่ไง ไซส์สวยๆ เลย เพียนครับ ยก ลุยต่อครับ แดดก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห ไหลเลยวะ ถ้าว่าปลาไม่กินไม่มีนะครับที่นี่ มีแต่ว่าจะเอาทันหรือไม่นะครับ ยัง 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 โดน ถอน ปลาอะไร อือหือ <laughs> ตะเพียน โอเค ตะเพียนครับผม โอ้โห ถอน ตอก ตอก ยัง โอ้โห ไม่น่าให้อภัย ตอก ตอก ถอนนะ ถอน ไป ถอนวะ 3 โมงจะ 40 เอ้ย 5 โมงจะ 40 แล้วครับ แดดอ่อนๆครับผมเก็บร่มไปแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ไหลเลยวะปลาอะไรแล้วน่ะโอ้โหกินเบาใช่เหรอ มาอีกหนึ่งแต้มครับ เพี้ยน ไหลจวดเลยนะครับ ต่อครับผม ต่อเนื่องครับ มีอาการนะครับ โอ้ไหล โอเคครับผมตอนนี้เหลือตะขอเดียวนะครับเมื่อกี้พาไปติดอะไรก็ไม่รู้โอเคครับมาลุยต่อครับผม ก็ตอนนี้เวลา 5:56 น.เหลือขอเดียวซะแล้วเรา เฮ้ยถอนวะ <laughs> อะไรวะนะ กินแบบนี้ก็ได้วะ โดน นี่ไงปลาหมอ ช้างเหยียบตัวนี้เตี้ย เอ้ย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 ค่อยไปครับผมปลาอะไร ไปไป โดนอุ้ยหลุด โอ้ยปลากินครับผม ปลากินวะ ปลาอะไรวะ <laughs> อะไรวะ ไปแล้วไปแล้ว โดนวะ ปลาอะไร มาแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> อุ้ยตัวเพี้ยน คอเดียวเลย ใส่สวยเลย โอ้โหเอาได้วะ เดี๋ยวโอ้ใส่สวยครับผม ไม่เจอกระมังเอาเนี่ยเจอแต่ตะเพียนปลาหมอปลา
หมอช่างเหยียบเอง
ขาว หมอช้างเหยียบ
ไหนดูปลาแล้ว
จะดูเลย
เฮ้ย ไหนดูดิ
<laughs>
ไหนไหน
มันเยอะอย่าดูเลย
เฮ้ยได้อยู่ วัดดิ
ชอบดูเท่าในปลาเลย อีกไม้นี่ก็ว่าจะเก็บแล้วนะครับผม มาดูกันว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าเลย สองสามไม้หลัง ตั้งแต่ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ไป มืดไวครับช่วงนี้ ไปครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แล้วก็มาดูผลงานกันนะครับในคลิปนี้ ไปครับผม เก็บ โอเคครับผม วันนี้ก็เก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ กับหมายน้ำไหม น้ำไหล แล้วก็ปลาเล่นน้ำเยอะนะครับผม ก็พอได้ตัวได้แต้มครับ หลากหลายชนิดเลยนะครับผม ก็หมานอยู่นะครับวันนี้ ก็ไงแล้วก็ฝากติดตามรับชมผลงานของตาปองกันไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะมาอยู่ที่นี่อยู่บ่อยๆนะครับ ไปครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ไปครับ สวัสดีครับ